สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเข็มขัดหนังผู้หญิง BOG รุ่น B-33 ค่ะ มี 5 สีให้เลือกนะคะ สีแดง สีชมพู สีขาว สีน้ำตาล และสีดำค่ะ แถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วช่วยปรับลุคให้ดูสดใสนะคะ ใส่แล้วมีเสน่ห์ได้ในทันทีที่ใส่เลยค่ะ ความยาวเข็มขัดรวมหัว 110 เซนค่ะ รองรับขนาดเอวได้ถึง 38 นิ้วเลยนะคะ หากสายยาวไปนะคะ ลูกค้าสามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ เพียงไขน็อตด้านหลัง ออกนะคะ เท่านี้ก็ทำการตัดสั้นได้แล้วนะคะ ใส่กลับไปที่เดิมค่ะ หัวเข็มขัดนะคะ ผลิตจากวัสดุอย่างดีค่ะ รูปทรงทันสมัยแข็งแรงทนทานค่ะ สายเข็มขัดค่ะ ผลิตจากหนังสังเคราะห์ ใส่ง่ายถอดสะดวกขนาดเล็กนะคะ ใส่สบายใช้งานได้อย่างยาวนานเลยค่ะ มีการตัดเย็บอย่างละเอียดนะคะ วิธีการใส่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วิธีถอดค่ะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกส่วนลดดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ